พี่อะไรทำไมไม่แบ่งบ้างเอ้าก็ไม่รู้
เอา พี่ ใส่สีแดงไปหมดเลยเหรอไม่เหลือแล้วเหรอเหลือแต่สีเขียวอ่ะดีไซน์ใช้สีเขียวได้ไหมล่ะอ้าว ดีไซน์งอนนะเปล่าพี่เกล
ดีไซน์ทีวี
นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะดีไซน์กับเกลลี่ก็เล่นน้ำแล้วก็ถ่ายคลิปกันเสร็จแล้วนะเดี๋ยวแม่กุ้งก็จะทำน้ำแข็งใสให้ทั้งสองคนกินนะคะกินไหมคะกินน้ำแข็งใสไหมคะไปต้องช่วยกันทำนะ มานี่เลยล้างมือก่อนไปล้างมือก่อนไปเมื่อกี้ทาแป้งกันล้างมือก่อนแต่ว่าเราจะมีเครื่องแค่2อย่างนะเด็กๆมีวุ้นมะพร้าวมีเยลลี่แดงแล้วก็มีอันนี้ด้วยแม่เอามา ขนมป๊อปแป๊ะแต่งในปากใช่มีน้ำแดงกับนมเราจะเอาเครื่องมาไว้ข้างบนใช่ปะ
เอามาทำไม
อันนี้ทำน้ำแข็งก่อนทำได้ไหมคะดีไซน์
ปิดหน่อย
แม่ทำให้ดีกว่ามา
เลย
พี่เกลช่วยจับตรงนี้มาตรงๆ ได้ไหมแม่ช่วยจับช่วยจับอ่ะนิ่งๆ <laughs>
ได้ไหมกันว่าแป้งตก
นี่ออกมาแล้วเยอะแยะเลย ว้าว ได้แล้วน้ำแข็งอ่ะใครจะใส่อะไรใส่เลยค่ะ มีวุ้นมะพร้าวมีเยลลี่ มีขนมป๊อปแปะอันนี้น้ำแดง
โอ้โหดูหน้าหนู
<laughs> เยลลี่มีแค่นี้นะเครื่องมันมีแค่นี้แล้วนะไม่มีแล้วนะอ่ะอันนี้ร้านเจ๊กุ้งนะเปิดขายน้ำแข็งใสบุฟเฟ่30 บาทกินได้ไม่อั้นนะทุกคน 30 บาทมีในเครื่องอยู่2อย่างโอ้โหนะกรีนดีไซน์ใส่อันนี้เลยเหรอคะ
ต้องใส่น้ำแดงก่อน
ใส่อะไรก่อนใส่น้ำแดงก่อน พี่เกลใส่อะไรอีก ใส่เลยตักเลยจ่ายตังค์ด้วยนะ
ไม่
<laughs> จ่ายตังค์ด้วยคนละ30 บาท อ่ะนี่อันนี้มี2รสเอ้ยมีสีแดงกับสีเขียวแบ่งกันคนละครึ่ง ว้าวนี่ตอนนี้พี่เกลใส่เม็ดป๊อปแปะแล้วนะทุกคนไหนดูดิเฮ้ยใส่ปุ๊บแตกปั๊บเลยเหรอมันโดนน้ำแข็งหูน่ากิน
หนูขอกิน
หมดแล้วเหรอสีแดงหมดแล้วเหรอคะ
ใช่
อ้าว
พี่อะไรทำไมไม่แบ่งบ้าง
เอา
เอ้าก็ไม่รู้
พี่ใส่สีแดงไปหมดเลยเหรอไม่เหลือแล้วเหรอเหลือแต่สีเขียวอ่ะดีไซน์ใช้สีเขียวได้ไหมล่ะอ้าว ดีไซน์งอนนะเปล่าพี่เกล
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
พี่เกลเอาสีแดงใส่หมดเลยไม่เหลือไว้ให้ดีไซน์
ก็หนูชอบกินสีแดง
แม่กุ้งก็ไม่ทันดูเนี่ย ฮะเหลือแต่สีเขียวทุกคน
มันน้อยอ่ะ
ซองหนึ่งได้นิดเดียวใช่ไหม ดีไซน์เดินไปไหนไม่รู้ว่าพี่เกลดีไซน์งอนนะเปล่าอ้าวทำยังไงดี
ดีไซน์ อะไร ไปไหน
งอน เหรอ
แล้ว
ไปไหนมางอนพี่เหรอ
มาวันนี้
อ๋อ ไปเอาเม็ดป๊อแป๊ะมา มีอยู่เหรอ แม่ก็ตกใจหมดคิดว่างอนพี่ นี่หุ้ยมีเพียบเลยพี่เกลทีเนี้ย อันนี้รสอะไรสีแดงอ่ะ
รสสตรอเบอรี่
อ๋อ แล้วสีนี้มันรสอะไรลูก
รสองุ่น
อ๋อ ไม่เหมือนกันเหรอ ชอบกินสีแดงเหรอคะ ใส่เลย นี่นะทุกคนน้ำแข็งใสยุคใหม่ <laughs> โอ้ยหกหมดแล้ว
มีโค้กด้วยนะ
เหรอ น้ำแข็งใส โอ้โห
มันเด้งอ่ะทุกคน
ใส่เม็ดป๊อปแป๊ะแตกในปาก มันโดนน้ำแข็งปุ๊บมันก็แตกไง ฟังเสียง ฟังเสียง ไม่ได้ยิน เป็นไง น้ำแข็งใสร้านเจ๊กุ้งอร่อยไหมคะ เป็นไงคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้อร่อยที่สุดในโลก ไม่มีร้านไหนเหมือนเลยใช่ไหม
ใช่
สุดยอด แตกเหรอ มา อย่าลืม 30 บาทจ่ายมาด้วยกินแล้วอ่ะ เฮ้ย เงินทิปไม่เอา เงินทิปไม่เอา
อ่ะ อันนี้20อันนี้30เสร็จแล้วค่ะ
<laughs> มา อะไรเนี่ย ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวแม่ทำกินบ้านดีกว่า นี่นะคะทุกคนวันนี้นะพี่เกลลี่ก็มาเที่ยวบ้านดีไซน์นะคะ หลังจากที่ถ่ายคลิปกันเสร็จเนาะร้อนๆแม่กุ้งก็นี่เลยให้ทำน้ำแข็งใสกินกันนะคะ ทุกคนตกใจหมดเลยเนาะตอนแรกคิดว่าดีไซน์งอนที่พี่เกลลี่เอาเม็ดป๊อปแปะใส่คนเดียวหมดนะทุกคนที่แท้เขาเดินไปเอามาใหม่นี่เองนะไปสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ